ยังเหลือที่เยอะมาก
ไม่ทันอะไรสักอย่าง
ไปเริ่มใหม่ไป
คาเฟ่ได้ล้อมวัดถ้ำเสือไว้หมดแล้ว มอไซค์ข้างหลัง ต้องไปอ้อมต้อง หืม
ปั๊ม
เดี๋ยวเหรอ รถอะ
ถอย
โอ้เปิดอยู่คนเต็มเลยอ่ะ อ๋อ
เท่าไหร่
ของไฟสามสิบ
เท่าไหร่
สามสิบป่ะ
เอาสามสิบ อันนี้สามสิบ เอาอะ ก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยว
ไหนเอาเมนูมาดูดิ เดี๋ยวตรงๆดิ โอ้
ระหว่างทาง กี่โมงวะเนี่ยจะเดินทางต่อ
ไม่รู้ จะบ่ายแล้วมั้ง แค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยถ่ายต่อ
ฮะ
กินก่อน ช่างมันเถอะ เราไม่เคยชิมของเขาเลย เนี่ยอันก่อสร้างอะไรอีกแล้วเนี่ย ใครอยากรู้แต่ละคาเฟ่อร่อยไหมก็มาชิมเนาะ เราไม่ใช่สายคาเฟ่เราไม่แวะชิม
อันนี้คาเฟ่อยู่ตรงไหนนะ
หลังวัดถ้ำเสือ เออ คาเฟ่ได้ล้อมวัดถ้ำเสือไว้หมดแล้ว <laughs> <laughs> ดูดิไกลๆนู้นก็มีอีกเห็นไหมไกลๆนู้นก็เป็นเหมือนคาเฟ่เหมือนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ นั่นน่ะมีสะพานแดงๆตรงนู้นอีก มอไซค์ข้างหลัง
ก่อนอื่นก่อนใด ร้อนๆแบบนี้
สุ่มอีมะโอ้
นี่ แมคโคร
<laughs> นี่พกมาจากบ้านเหรอ
เพราะอยู่บ้าน
อุ๊ยเขาสปอนเราเหรอ
ไม่ปอน
ตอนนี้เราอยู่ไหน
ยี่สิบเก้า บาร์ อะไรวะ
ยี่สิบเก้าแคมป์
ร้อนไปหมดแล้วสมุนสมองยี่สิบเก้าแคมป์
จังหวัดอะไรยังไง
กาญจนบุรี อยู่อำเภอเมือง
ใช่ปะอำเภอเมืองเหรอ
อำเภอเมืองแหละอืม
อันนี้น้ำอะไรที่รัก
แม่น้ำแคว แม่น้ำเขื่อน แม่น้ำแม่กลองเออแม่น้ำแควแหละ
เพื่อนเยอะแล้วนะ อ่ะ มากับอีก วันนี้เขาเป็น เว็บ Modify
เออ ตอนนี้ไม่ยอมใครแต่ยอมแดดสุดยอดเลย รถจะพังเอาตอนนี้ ไปทำมาใหม่เพื่อให้เอาไว้แคมป์โดยเฉพาะเอาไว้เดินทาง เอาอากาศร้อนมาก ยังไม่รู้เลยว่าจะจะจบทริปที่ไหน เพราะอากาศแบบ
เอออันนั้นอนาคตเราวันนี้เรา ปักเต็นท์กันไหม
เออ ยี่สิบเก้าแคมป์
สร้างบ้านกัน
คนละร้อย ใช้ไฟ อีกเต็นท์ละสามสิบบาท ที่กลาง ร้อยแปดพันไร่อ่ะ
มีที่จอดรถอยู่ข้างนอกมีรถเข็นของสัมภาระแล้วก็แต่ถ้าเป็นมอไซค์อ่ะเขาอนุญาตให้เอาเข้ามาจอดข้างเต็นท์ไง ทำอาหารได้ที่นี่มีครัวด้วย มานี่วางหน้ารถ ครึ่งชั่วโมงแล้วยืนยืนด้อมด้อมอยู่ครึ่งชั่วโมงแล้ว ลึกไหม ไปติดกล้องเขาอ่ะ <laughs> อุ้ย
ช่วงนี้ทำไมเราเจอแต่เรือเก่าๆ
เออ ใช่ใช่เต็งรู้สึกไหม เขารู้สึกมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว ตั้งแต่เราไปสุโขทัยอ่ะ เขาก็ทบทวนดู <laughs> ข้างในมีพระไหม
มีพระมีพระข้างในมีพระ
เราเข้าได้ปะ
ขึ้นเนี่ย
นี่ก็มีพระนะข้างหลังตัวเอง
อ่ะ ปรับแสงได้ไหม
สว่างเลยอ่ะ
เหรอ
อืม ดูดิ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ขึ้นไปนอนอยู่ในเตียง ก็พอดี อ่า คุณหญิงจงตรงมีปิติขจรใครบอกใครถึงกำลังเข้าไปที่โรงพยาบาลทำให้หมอทำให้อะไรเลยวุ่นวายไปต้อนรับคุณหญิงอยู่ไหน
ตรงนี้ ถ้าฝนตกนี่น้ำทันได้ทั่วไหมนะ
ไม่ทัน
เจอแดดเผาหมด
อืม ดูไฟดีๆนะ ไฟวาร์ปไปนะต้อ หูย
จะยืนหอหลวงเหรอ
มีคน มีคนมาไหว้เต็มเลยอ่ะ ไป
นี้ ยังเหลือที่เยอะมาก
มาแล้ว เยอะมากน้ำไหล โน่นบ้านเรา บ้านเราอยู่ตรงนู้น ทางเข้าเป็นฝุ่นฝุ่นนี่นิดเดียวเอง ห้องน้ำอยู่ข้างขวานะ มีร้านอาหาร เครื่องดื่ม มีลานจอดรถ ลานจอดรถใหญ่มาก เอาหมาจะกัดไฟแล้ว เฮ้ยมันมาว่ะตัวเอง คุยกันอยู่
ข้าว
อืม
ข้าวเหนียวมาก
เออเอาเอาแบบเอาเตงเอาไม้คุยคุยแบบนี้ดิมันจะได้ไม่เละอ่ะ เพราะว่าข้าวมันนี่นี่ มีไม้ไม้คุยคุยให้มันกินข้างในด้วยนะ นี่ดูสิ น่ารัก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  <laughs> เดี๋ยวทำข้าวก่อน ไม่เอาข้าวเออเอาไม้คุยคุยให้มันเดี๋ยวรอแล้วไม่ต้องออกมาข้างนอก ดูมันที ออกมามึงแอบแน่รถวิ่งเยอะ หืม <laughs> อ๋อเหรอ เราค่อยถอยมันก็นี่
มันก็เดินมา
เออ เราให้เดินไปมันก็นี่
มันจะไม่บาดลิ้นมันใช่ไหม
ข้าวให้หมาพอไหมพอเนาะ
อืม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว หอมปะ หอมมากครับ หอมมากครับ พอจับทีนึงก่อนนี่
มาแล้ว
มันไม่ให้จับเลย
มา
<laughs> ดูมันสิ
เออ
โอ้ยดูมันสิดูมันสิดูมันสิ มีเห็บมีหมัดมีอะไรปะเนี่ย โอ้ยหิวมากเลยอะหลายวันแล้วด้วย เราไม่เข้าไปกินข้างในข้างในหมดเด้อ ไปตามต้อไปกินข้างในไป วางไว้เดี๋ยวมันก็ออกมาแต่อย่าไปลึกเกิน เอาตัวนี้ไปส่งเลย เนี่ยยกไปทั้งถาดเลย อืมดูมันดิ ยังแน่นอยู่เลยอะดูดิ กี่วันก็ไม่รู้ที่โดนเอามาไว้ตรงเนี้ยหิวมาก ไม่รู้แม่มันไปไหน
นี่ตรงนี้
ไม่ใช่ทุกคนที่ใจดีเด้อ มันออกมากินยัง
ยัง ทำไมจะแดกหมด
มาดิเต็งเหนียวมา เต็งเหนียวมา นี่ต้องลงทุนไปขับไปเซเว่น ซื้อข้าวและอาหารหมา
น้ำ อันนี้คือน้ำหน้าเต็นท์กลางวันคงเห็นกันไปแล้ว อืมคือบรรยากาศดีมีเสียงตุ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 งอยู่ตรงนู้นเห็นแสงสว่าง แถวแถวนู้นแถวแถวนู้นแสงสว่าง น่าจะเป็นงานลอยกระทงวัดไหนสักสักสิบวัดแหละแถวนั้นอะ
ไม่กี่วันหรอกแหม่เข็มเดียว
ร้านข้างหลังร้านหญ้ายังโล่งๆ ที่กางเต็นท์ยังเยอะอยู่ไม่แน่นไม่แออัด แต่กลางตรงนี้เดินห้องน้ำไกลมาก ไม่มากหรอก ห้าสิบร้อยเมตรประมาณนั้น สำหรับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนหลับฝันดีบ๊ายบุย
อยู่ข้างในอากาศมันกวนมันก็ยิ่งแล้วใหญ่
อ่ะเด้งหันหน้ามา
ถึงแล้ว น้ำตกเอราวัณ
สำหรับท่านที่ทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ
ไปกันยัง <laughs> คือ คือ
ได้แล้ว
อุทยาน